สวัสดีครับในเวลาของสะเก็ดข่าวครับไปที่จังหวัดขอนแก่นนะครับใกล้สงกรานต์แล้วครับจังหวัดขอนแก่นก็รณรงค์สิครับกลัวว่าคนดื่มเหล้าในช่วงสงกรานต์แล้วเมาขับรถแล้วแหมอันตรายเหลือเกินครับ จึงบอกว่า แปดถึงสิบห้า เมษายนเนี่ยครับดื่มเหล้าได้แต่อย่าเมาแม่เป็นการรณรงค์ที่ยากมากครับ
ท่านผู้อำนวยการ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปราโมทสัจจรักษ์ครับมาเป็นประธานในพิธี
จนดูเหมือนกับว่า
เสร็จแล้วครับก็ชมงานครับมาถึงรำวงรอบระบาดครับเป็นรำวงย้อนยุคท่านผู้ว่าก็รำด้วยครับในจังหวะพื้นๆนะครับจังหวะรำวง หลังจากผู้ว่ารำวงเสร็จก็ไปตรวจที่อื่นครับทางนี้ครับนางรำซึ่งประกอบไปด้วยภรรยาของข้าราชการอำเภอบ้างอบตบ้างนะครับโอ้โห สามีไม่อยู่ผู้ว่าไม่เห็นครับปล่อยกันเต็มเหนียวไปเลยครับดูนะครับ ดูอาการแล้วแหมเต้นแบบนี้นี่อีกสัก สองสามเดือนครับคงผอมกว่านี้ครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สะเก็ดข่าวครับ